สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะและวันนี้ผึ้งจะใช้ลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนเพื่อเป็นการคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักนะคะ ก่อนอื่นผึ้งขอพูดถึงประโยชน์ของลูกหม่อนสักนิดนะคะ ทุกคน ประโยชน์ของลูกหม่อนเนี่ยคือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะ และก็มีวิตามินซี วิตามิน เอ และหม่อนก็ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และยังช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกาย ดังนั้นนะคะ จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเราไปดูสูตรนี้กันเลย เป็นไงคะ หน้าตาดีใช่ไหมนะ เพิ่งอยากจะบอกว่าประโยชน์ของสูตรนี้เมนูนี้นี่เยอะจริงๆนะ ยิ่งได้โยเกิร์ตมาเป็นตัวช่วยนะ เขาจะช่วยย่อยอาหาร และก็ไปกระตุ้นระบบขับถ่ายในร่างกายของเรานะให้ดีขึ้น และที่สำคัญนะแคลอรี่น้อยมากนะ เพื่อนคนไหนที่กำลังมองหาสูตรลดน้ำหนักคุมน้ำหนักอยู่ สูตรนี้ใช้ได้มาก ลองลองทำกินนะคะทุกคน เพิ่งอยากจะบอกว่าเฮ้ยอร่อย ลงตัวมากๆเลยค่ะทุกคน ทำกินแทนอาหารมื้อเย็นได้เลย เอออิ่ม อิ่มค่ะทุกคน ใช่ว่าไม่อิ่ม อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะว่าถ้วยเล็กๆนี่จะอิ่มไหม เออ นี่มันเป็นถ้วยเล็กของผึ้งนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนทำก็อาจจะถ้วยใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญเอาง่ายๆคือมันอร่อย มันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากนะ นะ เพื่อนๆจ๋า ใครที่อยากลดน้ำหนักคุมน้ำหนัก อ่ะ เอาสูตรนี้ไปได้เลยนะคะทุกคน โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ ยังไงผึ้งก็ขออ่าฝากให้เพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เอาง่ายๆหน้าจอผึ้งมีอะไรก็กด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 ให้ผึ้งไปเลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อให้ผึ้งได้ไปเอ่อมีกำลังแรงใจอะทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ